กระเจี๊ยบเขียวมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย เช่น ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย และบำรุงกระดูกและผิวพรรณ ประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียว ลดน้ำตาลในเลือด กระเจี๊ยบเขียวมีสารที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ลดคอเลสเตอรอล การรับประทานกระเจี๊ยบเขียวเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ ลดความเสี่ยงโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ เมือกในกระเจี๊ยบเขียว มีคุณสมบัติช่วยเคลือบกระเพาะอาหารและลำไส้ ลดการอักเสบ และป้องกันการเกิดโรค ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย เส้นใยอาหารในกระเจี๊ยบเขียว ช่วยให้อุจจาระอ่อนนุ่ม ขับถ่ายง่าย และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ บำรุงกระดูก กระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินเคและแคลเซียมสูง ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน บำรุงผิวพรรณ เพคตินในกระเจี๊ยบเขียว ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิว และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงผิวให้สดใส บำรุงครรภ์ กระเจี๊ยบเขียวมีโฟเลตสูง ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดง และป้องกันความพิการแต่กำเนิดในทารก ลดอาการหอบหืด วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระในกระเจี๊ยบเขียว อาจช่วยบรรเทาอาการหอบหืดได้ ช่วยลดน้ำหนัก กระเจี๊ยบเขียวมีแคลอรี่ต่ำ และมีใยอาหารสูง ช่วยให้อิ่มนาน และส่งเสริมการลดน้ำหนัก บำรุงสมอง กระเจี๊ยบเขียวมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการทำงานของสมอง ข้อควรระวัง ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ควรรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ เนื่องจากเมือกในกระเจี๊ยบเขียว อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ ควรเลือกกระเจี๊ยบเขียวที่สดใหม่และสะอาด เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของสารเคมีและเชื้อโรค สำหรับผู้ที่ทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานกระเจี๊ยบเขียว เนื่องจากวิตามินเคในกระเจี๊ยบเขียว อาจส่งผลต่อการทำงานของยา การรับประทาน กระเจี๊ยบเขียวสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสดและแบบสุก โดยแบบสดสามารถทานคู่กับน้ำพริกหรือสลัด ส่วนแบบสุกสามารถนำไปลวก นึ่ง หรือผัดได้